สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่าน ที่เขามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดีๆ อีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมีพ่อทองดีนะคะ เพิ่นอยู่วาปีนะคะเพิ่นเป็นคนจิตใจดีแบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ช่องแพรพารวยเฮาในงวดแรกเลยนะคะท่านผู้ชมพอเฮาบอกว่า เลขของพ่อเฮาตอนนี้เดินดีเนาะคะเขาดีเพิ่นก็อยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อทองดีมาหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อเฮานะคะเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเขาเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อเฮาเพิ่นจะจัดให้หน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะบ่หลายชุดหลายหางเลยค่ะท่านผู้ชมก็จะมาให้เบิ่งตัวอย่างงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาที่พ่อเฮาได้มาเนาะค่ะ แตกเทิงบนเทิงล่างเลยค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวกับเขาเนาะค่ะแต่ว่าออกกลับกันเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นจัดให้มาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมามีสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะเลขสามตัวเพิ่นจัดให้สองหนึ่งแปดนะคะเลขก็ออกแปดหนึ่งสอง แล้วก็สี่หกนะคะท่านผู้ชม แตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ งวดนี้เป็นข่าวดีนะคะ กับช่องเฮาอีกนะคะท่านผู้ชมก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้พอเฮาได้แบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออฮัลโหลแม่นแพรพารวยบ่
แม่นค่ะ
โอ้
เป็นไดน้อค่ะ
พอว่า เออพอว่าจากว่าแป้งปันแนวทางนั่นดอกว่ามันคือ บัตรเจ็ดปีอยู่บ้านมันคือถืออยู่ซั่นนี่คือถือดีเลยซั่นนี่
โอ้ยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ พ่อแม่แต่ทางใดน้อค่ะ
ว่าปีปทุมแม่ล่ะ
โอ้วาปีปทุมค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นจังไดน้อค่ะพ่อ พ่อซื้อหยังพ่อ
ไอ้พอซื้อท่องดีเด้อ
อ๋อพ่อทองดีวาปีปทุมเนาะพ่อเนาะ เป็นไดพ่อ
เออ
เป็นสูตรคำนวณบ่พ่อหรือจังใด
สูตรคำนวณแม่ล่ะเมื่อคืนพอก็โทรไปอยู่ติดอยู่ยังบ่รับแต่นี่พอเลยโทร้
โอ ย ขอโทษหลายๆพ่อมื้ออันมื้อคืนนั่นทิ่มโทรศัพท์ไว้ในห้องคาแต่เพชรกับเขาวข้างนอก มาเลยบ่ได้ว่าฝนมันตกอะนะพ่อ ฝนตกหนักแห้งก็เลย
อืม
ไฟก็ดับก็เลยเออ ว่าว่าสิโทรกลับมื้อนี้ล่ะ <laughs> คุณหลายๆพ่อจะแบ่ง
เออว่างัน ว่างัน แม่ล่ะ
ค่ะ
อืมงวดก้อน
ของ
แต่นี่
ค่ะ ของพ่ออันเขาเขาดูบ่พ่อ
ก็สิว่า ห้วยมันเข้ามาสองสามงวดเรียงกันนะแม่ว่างานพอก็วิ่งเจ็ดแปดเก้าแม่งวดก้อนเนี่ยก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ป๊าดเป็นตะปวดแท้ล่ะ
ตั้งหลักงวดงวดว่างานพ่อก็ตั้งหลักหนึ่งสองสี่น่ะพ่อก็มาจับให้
ค่ะ
ก็ มีอยู่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด บัดนี้ก็
อ๋อ
เออหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดว่างั้น
โอ้แตกทั้งบนทั้งล่างเลยเลยพ่อ
เออบัดนี้สามตัวพอก็ให้ สองหนึ่งแปดมันมาออกกันแปดหนึ่งสองอันเนี้ย
โอ้มันกลับกันเนาะพ่อเนาะ
มันซับกัน
อ๋อหุ้ยกับเข่าเต็มๆคือเก่าพ่อห้วย
อืมก็ต้องว่าละพอเลยว่าบ้า พอเลยมาเปิดเห็นนั่นว่าแท้ทางตัวนี้สะดอก
ค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่ออัน เอฟ ซี กับผู้ว่าผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาก็บ่มีความหวังเนาะพ่อเนาะบ่มีแนวหวังเนาะหวังเพิ่งแต่เงินเทวดาเนาะ อันงวดนี้พ่อพ่อได้ตัวใดล่ะ
พอก็ หลายลูก
ค่ะ
งวดพอเลขตั้งหลักมันเด้อ
ค่ะ
เลขตั้งหลักมันมีหกเจ็ดแปด
อ๋ออันนี้คือเลขหลักเนาะพ่อเนาะหก
เลขหลัก
เจ็ดแปดค่ะ
เออบัดนี้วิ่งหกกับเจ็ดบน
อ๋อวิ่งนะหกกับเจ็ดค่ะ
เออบน
เน้นบนเนาะพ่อเนาะ
เออเน้นบนเลย
ค่ะ
มันมันก็ที่มีศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อถ้าพ่อจับให้งวดนี้มีศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ
เออแล้วตอนนี้ก็ หกหนึ่งหกสาม
หกหนึ่งแล้วก็หกสามค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
สามตัวเนาะพ่อ สามตัว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเออสองตัวก่อน
มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหกสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเหรอพ่อ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามขึ้นก็บ่ค่อยดีปานใด
เออ
<laughs> โอเคค่ะหกตัวเนาะพ่อเนาะ
เออบัดนี้เน้นให้ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ค่ะพ่อเน้นให้ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะพ่อ
เออแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่โต
หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะ
เออบัดนี้เลขสามตัวเลขสามตัวเออบัดนี้
เน้นให้ ค่ะ ค่ะ
เลขสามตัวห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกค่ะ
เออบัดนี้ก็ห้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็ห้า ศูนย์เจ็ดค่ะ
สี่ศูนย์หก
แล้วก็สี่ศูนย์หกนะพ่อ
เออ
แล้วก็
สี่ศูนย์เจ็ด
แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
เนี่ยไปที่ห้าศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์หกกันละ
เน้นสองชุดนะพ่อเนาะ
เออ
ห้าศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์หกค่ะ
อืม บัดนี้ล่างเด้อบัดนี้ละ
ค่ะ
ล่างวิ่งแปดกับเก้า
ล่างวิ่ง แปดกับเก้าค่ะ
เออเน้นไปที่แปดนั่นละ
ฟันไปที่แปดตัวเดียวค่ะ
อืม กูมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสาม
จับคู่มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามค่ะ
เออหกแปดโอ้แปดหก
แล้วก็แปดหกค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะ
หกหางบัดนี้พอสิเน้นให้
ค่ะ
สามหาง
ค่ะ
แปดศูนย์แปดสาม
เน้นไปที่แปดศูนย์ แปดสามค่ะ
แปดเก้า
แล้วก็แปดเก้าค่ะพ่อ
สามหางอะไรล่ะ
ค่ะ อืมเลขพ่อกับบ่หลายชุดได้ละค่ะหน่อยหน่อยเนาะพ่อเนาะ
บ่ขั้นขั้นพอ
อืม
ตะเกาดังขั้นพอจับเต็มนั่นบนลางคือสิบสองสุดเลยเลขล็อกเลยวันตัว
โอ้อันนั้นคือบ่พลาดเลยเนาะค่ะ
อันนั้นคือพอพลาดเลยว่างั้นพอก็ยังสิบสองสุดไปละก็คือเข่าบนเข่าล่างเลย
อืมหน่วยเป็นตะปวดได้ละพ่อ
เอออันนี้เฮ็ดเบิ้งก็ลูกงวดนี่งวดหลังจังเอาสิบสองสุด
ค่ะ
หวยล็อกเลยสองโตเต็มเต็มเลยบนล่างเลย
อืมค่ะแต่ว่าอันนี้พ่อก็เน้นให้แล้วเนาะพ่อเนาะเป็นตัวคัดที่พ่อคัดให้แล้วเนาะ
แมนแมน
ค่ะ
เออ
งวดนี้เป็นงวดแรกกะที่ออกกับช่องแพรพารวยเฮากะขอให้
อะไร
เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานำพ่อเด้อพ่อเด้อขอขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆจ้าที่แบ่งปันแนวทางพ่อ ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของพ่อทองดี วาปีปทุมเนาะค่ะงวดนี้ เป็นงวดแรกที่พ่อเฮาได้แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยเนาะค่ะหลังจากเลขพ่อเฮาเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะเพิ่นว่าเข้ารายงวดแล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็เป็นฐานที่น่ายินดีหลายๆเนาะค่ะท่านผู้ชมที่พ่อเฮาได้แบ่งปันแนวทางให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะเลขวิ่งเลขแล่นพ่อเฮาจัดให้มีสามตัว มีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะเน้นไปที่หกกับเจ็ดสองตัวเนาะค่ะ เลขจับคู่พ่อเฮาจัดให้หกชุดหกหาง มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หกหนึ่งแล้วก็หกสาม เพิ่นเน้นให้สี่ชุดสี่หางเน้นๆเนาะค่ะ คือหกหนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะชุดนี้เป็นชุดที่เน้นบนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดมักเนาะค่ะก็กันล่างไว้จักหน่อยก็ได้เนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวพอเฮาจัดให้สี่ชุดสี่หาง มีห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หกแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดพอเฮาเน้นให้แค่สองชุดสองหางเน้นๆคือห้าศูนย์หกกับห้าศูนย์เจ็ดเน้นๆนะคะสำหรับเลขสามตัวแล้วก็สำหรับ ชุดล่างเนาะค่ะพอเฮาจัดชุดล่างให้ต่างหากเนาะค่ะเพิ่นจัดเลขวิ่งเลขแล่นคือแปดกับเก้า เน้นไปที่เลขแปดเม็ดเดียวเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้หกชุดหกหางคือกันนะคะสำหรับเลขล่างนะคะ มีศูนย์แปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้าแล้วก็เก้าสามพอเฮาเน้นให้สามชุดสามหางคือแปดศูนย์ แปดสามแล้วก็แปดเก้านี่คือเลขที่พอเฮาเน้นล่างเนาะค่ะชุดเน้นล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะแต่ถ้าผู้ใดมักเนาะค่ะ ชุดล่างก็ให้กันบนไว้แน่จักหน่อยเนาะค่ะสำหรับคนที่มักที่ชอบตัวเลขกับพอเฮาเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณา ได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อสุดท้ายเนาะค่ะทั้งช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ